สวัสดีครับท่านผู้ฟัง นี่คือรายการเรื่องเล่าหลอนสตูดิโอครับ วันนี้เนี่ยเรามาฟังเรื่องของสัปเหร่อลุงเยื้อนกันต่อครับ เมื่อตาบัวเนี่ยเผาศพให้ลุงเยื้อน ผู้เป็นลูกศิษย์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อย วันรุ่งขึ้น ตาบัว พี่สาวและญาติของลุงเยื้อน ก็มาทำพิธีเก็บกระดูกให้ลุงเยื้อน ตาบัวเนี่ยแกก็ดึงเชิงตะกอนเผาศพ ออกมาจากเตา คัดกระดูกแต่ละส่วนของลุงเยื้อนเนี่ยเอามาทำเป็นรูปคน เอาอาหารคาวหวานใส่กระทง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ในขณะที่ตาบัวเนี่ยแกกำลังทำพิธีอยู่นั้น พี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยแกก็นั่งยองๆลง พนมมือทำพิธี ระหว่างทำพิธี พี่สาวของลุงเยื้อนเนี่ยแกก็มีอาการแปลกๆตัวแกนี่สั่นหน้าซีด เหงื่อนี่ท่วมตัว พักหนึ่งแกก็หงายหลังลงไปนอนกับพื้น ตาแกนี่ค้างมีอาการแขนขาเกร็ง ญาติของแกก็รีบอุ้มแกลงจากเมรุ ไปพักที่ศาลา แล้วก็เอายาดมยาหม่องให้แกดม สักพักเนี่ยอาการของพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ย ก็ดีขึ้น ญาติเนี่ยก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยแกก็เล่าว่า ตอนที่กำลังทำพิธีเก็บกระดูก แกเนี่ยมองเข้าไปในเตาเผา แกก็เห็นลุงเยื้อนเนี่ยยืนอยู่ในเตาเผา แต่ไม่เห็นหัว เหมือนหัวลุงเยื้อนเนี่ยเลยขึ้นไปทางปล่องเมรุ ตัวนี่ดำเกรียม พี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยแกก็บอกว่าแกจำน้องชายแกได้ ท่านผู้ฟังครับ เตาเผาแบบใช้ถ่าน ตามต่างจังหวัด ส่วนมากเนี่ยมักจะไม่สูงนัก ข้างในสุดก็จะมีช่องที่เป็นปล่องเมรุระบายควันขึ้นไป พี่สาวของลุงเยื้อนเนี่ยแกบอกว่าลุงเยื้อนเนี่ยแกยืนตรงนั้น พอแกเห็นเนี่ยแกก็ตกใจถึงขั้นช็อก แล้วแกก็ไม่รู้เรื่องอีกเลย แกบอกแกกลัวมาก พอตาบัวแกได้ฟังตาบัวแกก็จุดธูปแล้วก็บอกลุงเยื้อนว่า เอ็งห่วงอะไรหรืออยากบอกอะไรมาบอกข้า อย่าไปทำให้คนอื่นเขาเห็น เขากลัว ถ้าเขาเป็นอะไรไปมันจะยิ่งทำให้เอ็งเนี่ยมีบาปเพิ่มขึ้น วิญญาณเองก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดสักที พอตาบัวแกพูดจบ ตาบัวและญาติญาติเนี่ยก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า ลอยคลุ้งออกมาจากเมรุ ทุกคนเนี่ยก็หันมองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร ตาบัวแกก็พูดขึ้นมาว่า เอาละ ข้ารับรู้แล้ว สักพักเนี่ยกลิ่นเน่าเหม็นเนี่ยก็หายไป หลังจากที่ตาบัวเนี่ยแกทำพิธีเก็บกระดูกเสร็จ แกก็บอกพี่สาวลุงเยื้อน และญาติญาติให้ไปรอที่ศาลาก่อน อย่าเพิ่งกลับ พอตาบัวแกทำความสะอาดเตาเผา ปิดประตูเมรุเรียบร้อย แกก็ตรงไปที่ศาลา ตาบัวเนี่ยแกก็เอาขันใส่น้ำ ว่าคาถาทำน้ำมนต์ แล้วให้พี่สาวลุงเยื้อนและญาติญาติเนี่ยดื่มกันคนละอึก พร้อมกับเอาสายสิญจน์มาทำพิธีปลุกเสก แล้วแจกให้ทุกคนคล้องคอ แกก็บอกว่าใส่เอาไว้สัก7 วัน แล้วค่อยถอดออก ตาบัวเนี่ยแกก็บอกให้ใครก็ได้ ขับรถไปเอาข้าวสารมาให้สักถุง ญาติญาติของลุงเยื้อนเนี่ยก็รีบขับรถมอเตอร์ไซค์ ไปเอาข้าวสารใส่ถุงมาให้ตาบัว พอตาบัวแกได้ข้าวสารแกก็เอาข้าวสารทั้งถุง วางไว้บนพาน แล้วแกก็ว่าคาถาสักพักใหญ่ เสร็จแกก็ส่งข้าวสารที่ปลุกเสกให้พี่สาวลุงเยื้อน แล้วแกก็บอกว่าเองเอาข้าวสารนี่ไป หว่านให้รอบๆบ้าน ป้องกันเอาไว้ก่อน พี่เองน่ะตายไม่ค่อยดี วิญญาณมันเฮี้ยน ยังไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร เวลากลางค่ำกลางคืน ได้ยินเสียงอะไร ไม่ต้องออกมานอกบ้าน เอาละทุกอย่างก็เรียบร้อยแล้ว แยกย้ายกันไปพักผ่อนกันเถอะ เหนื่อยกันมาหลายวันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน พอถึงบ้านพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยแกก็เอาโกรธกระดูกของลุงเยื้อน ไปวางรวมกับโกรธกระดูกของพ่อกับแม่แก ลูกๆและญาติๆของพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยก็ยังไม่กลับ 2-3 วันนี้จะอยู่เพื่อนๆพี่สาวลุงเยื้อนไปก่อน พอตกเย็นเนี่ยทุกคนก็มานั่งกินข้าวกินปลา รวมกันที่หน้าบ้าน คุยกันไปสัพเพเหระ พอฟ้าใกล้มืด ลูกของพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ย ก็อาสาเอาจานชามไปล้างในครัว ลักษณะห้องครัว จะเป็นไม้ระแนง ตีไว้ช่องเว้นช่อง เพื่อให้อากาศนั้นถ่ายเท เวลามองผ่านช่องไม้ระแนงออกไปเนี่ยก็จะเห็นกระท่อมลุงเยื้อน ปลูกหันหน้ากระท่อม มาด้านหลังครัว เมื่อลูกของพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ย กำลังล้างจานอยู่นั้น ไอ้หมาเจ้ากรรมเนี่ยอยู่ดีๆก็เห่าหอนขึ้นมา แบบไม่มีปรีมีคุย ลูกของพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยก็ขนลุกสู้ไปทั้งตัว ก็รีบล้างจานให้เสร็จ พอล้างจานใกล้เสร็จ ลูกของพี่สาวลุงเยื้อนก็ได้ยินเสียงคนคุยกัน แว่วมาจากกระท่อมของลุงเยื้อน ลูกพี่สาวของลุงเยื้อนด้วยความสงสัย ก็เอาตามองลอดช่องระแนง มองไปที่กระท่อมลุงเยื้อน อึกอักจานที่ล้างอยู่ก็ร่วงลงพื้น เสียงจานแตกดังไปถึงหน้าบ้าน ทุกคนที่บ้านพอได้ยินเสียงจานร่วงแตก ก็รีบวิ่งเข้ามาดู พอทุกคนมาถึง ก็เห็นลูกของพี่สาวลุงเยื้อน นอนตาค้างมือไม้เกร็ง พูดจาเพ้อ กลัว กลัว ทุกคนก็ช่วยกันอุ้มลูกของพี่สาวลุงเยื้อน เข้าไปในบ้าน แล้วก็เอาน้ำมนต์ที่ตาบัวให้มา ใส่ขันน้ำให้ดื่ม แล้วก็เอาล้างหน้าล้างตา ให้กับลูกของพี่สาวลุงเยื้อน ครู่ใหญ่ ลูกของพี่สาวลุงเยื้อนเนี่ยก็ได้สติ แล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังว่า ในขณะที่กำลังล้างจาน ได้ยินเสียงคนคุยกันหน้ากระท่อมลุงเยื้อน เลยมองลอดช่องไม้ระแนงครัวไปดู พอมองไปตรงหน้ากระท่อมลุงเยื้อน ก็เห็นลุงเยื้อน นั่งอยู่กับยายแก่คนหนึ่ง ลักษณะเนี่ยผมงอก ตัวเหี่ยวย่นไปทั้งตัว ผิวเหมือนศพที่ตายมานานแห้งดำ ในตาแดง นั่งอยู่ตรงระเบียงกระท่อม แล้วยายแก่คนนี้ก็หันมามอง เอามือกวักเรียกตน ตอนนั้นเนี่ยลูกของพี่สาวลุงเยื้อน ตกใจกลัวมาก จนสติหลุดไปเลยทีเดียว หลังจากที่ทุกคนได้ฟังก็ปรึกษากันว่า พรุ่งนี้ต้องไปหาตาบัว เพื่อให้ตาบัวเนี่ยช่วย พอตกกลางดึกเวลาราวๆเที่ยงคืนกว่าๆเป็นคืนที่เงียบสงัด ตาบัวเนี่ยแกก็สะดุ้งตื่น เพราะแกได้ยินหมาเห่าหอนอยู่ตรงหน้าบ้านแก ตาบัวเนี่ยแกก็ลุกขึ้นมา แล้วมานั่งตรงที่ห้องพระ ที่เก็บเครื่องรางของขลังของแก เหมือนตาบัวเนี่ยแกรู้ว่าวันเนี้ยลุงเยื้อนต้องมาแน่ แกก็นั่งไปสักพัก แกก็ได้ยินเสียงลุงเยื้อนแว่วมา ตา ตา ช่วยผมด้วย ผมไปไหนไม่ได้ เขาไม่ให้ผมไป ผมอยู่ที่กระท่อม ตาบัวเนี่ยแกก็นั่งสมาธิแกก็ถามในใจว่า ทำไมเอ็งถึงไปไหนไม่ได้ ลุงเยื้อนแกก็บอกว่า ยายที่ผมกินศพเขา เขาไม่ให้ผมไปไหน ผมทรมานเหลือเกิน ช่วยผมที แล้วจะให้ข้าช่วยเองอย่างไร ตาบัวถาม ลุงเยื้อนเนี่ยแกก็บอกว่า ผมเอาก้อนเนื้อศพที่เหลือของยายเขาไปฝังไว้อยู่ใต้ต้นกระท้อนหลังกระท่อม ช่วยเอาขึ้นมาทีเอามาทำพิธี เขาจะได้ปล่อยผมไปสักที ตาบัวเนี่ยแกก็บอกว่าพรุ่งนี้ ข้าจะไปทำพิธีให้ พอสิ้นเสียงตาบัวแกรับปาก เสียงของลุงเยื้อนเนี่ยแกก็หายไป พอถึงตอนเช้า พี่สาวของลุงเยื้อนกับลูกของแกก็มาหา และก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้แกฟัง ว่าจะขอให้ตาบัวไปช่วยทำพิธีให้ที ตาบัวก็บอกว่า ถ้าเอ็งไม่มาข้าก็จะไปพอดี สองคนแม่ลูกก็ตกใจว่าตาบัวแกรู้ได้อย่างไร ตาบัวแกก็บอกว่า เมื่อคืนไอ้เยื้อนมันก็มา หาข้า มันมาบอกให้ข้าไปช่วยมัน มันไปไหนไม่ได้ ตอนข้านั่งสมาธิ ข้าเห็นยายแก่ที่ลูกเองเห็นเหมือนกันนั่นละ เองกลับไปก่อนไปเตรียมอาหารคาวหวาน เหล้าบุหรี่มาคูไว้ เดี๋ยวข้าตามไป พอตาบัวไปถึง พี่สาวของลุงเยื้อน ก็เอาอาหารคาวหวานเนี่ยใส่ถ้วยอย่างละนิดอย่างละหน่อย เหล้าบุหรี่หมากพลู ใส่ลงในถาด วางลงใต้ต้นกระท้อน ตาบัวเนี่ยแกก็เริ่มทำพิธี ขอเจ้าที่เจ้าทาง ขอให้เปิดทางให้ดวงวิญญาณทั้งสอง ขณะที่ทำพิธี อึกอักก็มีลมพัดโชยมา เหมือนเจ้าที่เจ้าทางอนุญาตเปิดทางแล้ว จากนั้นตาบัวแกก็ลงมือขุดตรงใต้ต้นกระท้อน ตามที่ลุงเยือนบอก แกก็ขุดไปได้ไม่นานเท่าไหร่ แกก็เห็นผ้าขาว ที่ห่อก้อนเนื้อศพของยายแก่คนนั้น ตาบัวแกก็เอามือหยิบขึ้นมา ทุกคนเนี่ยก็ถามตาบัวว่าห่อผ้าอะไร ตาบัวแกก็เล่าให้ทุกคนฟังว่า ไอ้เยื้อนน่ะมันอยากจะมีวิชาชั้นสูง ของการเป็นสัปเหร่อ มันเลยกินศพคนตาย ซึ่งเป็นยายคนหนึ่ง มันเฉือนเนื้อกินไปบางส่วน ส่วนก้อนเนื้อศพที่เหลือ มันคงไม่รู้จะทำยังไง มันเลยเอามาฝังไว้ที่นี่ พอทุกคนได้ฟังก็ตกใจ หน้าซีดไปตามๆกัน ตาบัวเนี่ยแกก็บอกไม่ต้องห่วง วิญญาณทั้งสองนี้จะไม่อยู่ที่นี่แล้ว ข้าทำพิธีปลดปล่อยให้แล้ว ส่วนไอ้เยื้อน มันก็ไม่ติดอยู่กับยายคนนี้อีกแล้ว แต่มันจะได้ไปผุดไปเกิดไหม ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมของมัน ใครทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับผลของมัน พอตาบัวแกทำพิธีเสร็จ แกก็มุ่งตรงไปที่วัด เพื่อเอาก้อนเนื้อศพของยายแก่คนนี้ ไปทำพิธีเผา ตาบัวแกก็ไปนิมนต์พระมา เพื่อสวดบังสุกุล และแกก็ทำการเผาจนเสร็จ เมื่อเวลาผ่านไป พี่ของลุงเยื้อนเนี่ยก็ไม่เห็นลุงเยื้อน และยายแก่ที่บ้านอีกเลย แต่เวลาที่มีงานศพที่วัด ชาวบ้านที่ไปฟังพระสวด ก็มักจะเห็นลุงเยื้อนเนี่ยแกเดินไปเดินมา ท่องคาถางึมงำ แล้วแกก็หายเข้าไปในเมรุ ลุงเยื้อนเนี่ยแกคงยังไม่ได้ไปไหน ครับก็จบไปแล้วครับท่านผู้ฟังครับ คนเราเนี่ยเวลาจะทำอะไร ก็ให้คิดให้ดี เวลาที่ผันผ่านไป ไม่สามารถย้อนกลับมาได้อีก จงทำในสิ่งที่ดี เพื่อความดีที่สั่งสมไว้ จะช่วยหนุนนำเรา ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ